ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะ ชื่อก้อยนะคะ ชื่อก้อย อาศัยอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ ผู้ที่แนะนำธุรกิจและเปิดโอกาสทางธุรกิจ อีกทั้งยังช่วย support ดูแล ในด้านธุรกิจและเรื่องต่างๆอีกมากมายเลย คือพี่เอนะคะ คุณเกียงกมลธีรศักดิ์โสพล และผู้ที่ ให้ความเมตตากรุณามาดูแลในกลุ่มไลน์ แอมเวย์ของก้อยด้วย รวมทั้งเปิดใจให้ก้อยตัดสินใจทำธุรกิจ และมี ความยินดีและภูมิใจอย่างยิ่งที่ ได้มา ร่วมทำธุรกิจในองค์กร สายงานนี้ค่ะ ก็ ขอกราบขอบพระคุณพี่แหม่มเพียงขวัญเปาอิน และพี่เต้ยสกลชัยอดุลยานนท์นะคะ ที่มาเปิดใจ ให้ ก้อยตัดสินใจตั้งหลัก ในการ ทำ แอมเวย์ในครั้งนี้ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ทุกๆท่านได้มาให้ ความรู้ตัดสินใจในการทำแอมเวย์เต็มที่ในครั้งนี้ แล้วก็ขอ กราบขอบพระคุณพี่เมย์นะคะ คุณกมลรัตน์ศรีบุญเรือง และก็ยกคุณวันทูลมีมงคล แล้วก็ คุณอาร์ตี้สรายุทธมังสา ซึ่งเป็น ดาวรายของก้อยที่ให้กำลังใจและคอยดูแลกันและกัน อีกทั้งยังช่วยเหลือเคียงข้างกันมาตลอดนะคะ สำหรับวันนี้สินค้าที่ก้อยประทับใจนะคะ ก็คือสกินแคร์ ที่แบบ advance มากๆ คือ เป็นทรีทเมนต์แบบ intensive เลยว่างั้นเลย มันเป็น คือไม่ใช่สกินแคร์ธรรมดา แต่ว่าเป็นขั้นเทพ ขั้นสุดขั้นสูง ขั้น top ขั้นโอ้โห ราชนิกูลโอลี่อะไรอย่างนี้เลยนะคะ ทั้งราคาทั้งประสิทธิภาพ แล้วก็ทั้งแบบแบรนด์ที่เป็น top five ระดับโลกเลยนะคะ ที่เราเคยได้ยินคุ้นหูกันดีอยู่แล้วก็คือ อาร์ทิสทรี ในส่วนของ อาร์ทิสทรี อินเท็นซีฟ สกินแคร์ แอดวานซ์ วิตามินซี บริสุทธิ์เข้มข้นบวก เอช เอ ทรีทเมนต์ นะคะ เป็นวิตามินซีเข้มข้นบริสุทธิ์ ตัวนี้เกิดมาเพื่อ เราทุกๆคนเลยนะคะ เพราะเราทุกคนอะต้องการเติมเต็มริ้วรอย ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร่องแก้ม ริ้วรอยหางตา ริ้วรอยตีนการ่องหน้าผากตามใบหน้า รวมทั้งใต้ตาก็ดีนะคะ หรือแม้กระทั่งริ้วรอยที่เป็น ริ้วรอยตาม ผิวหน้ารวมทั้งคอด้วยนะคะ รวมทั้งคนที่ไม่อยากโดนเข็มแทง ไม่อยากเลือดออก ไม่อยากฉีดฟิลเลอร์ ก็คือวิตามินซีเข้มข้นเนี่ย สามารถเติมเต็มความต้องการของเราได้นะคะ เพราะใช้ส่วนผสมของวิตามินซี บริสุทธิ์และเข้มข้น คือก็จะเน้นคำนี้มาก เพราะว่าเป็นวิตามินซี สดมาก เข้มข้นและบริสุทธิ์ Ascorbic acid นะคะ สด ที่สุด เป็นฟอร์มที่รู้จักกันมากที่สุดด้วยนะคะ และยังถูกมาหลอมรวมกับ hyaluronic acid ซึ่งตามธรรมชาตินะคะ มนุษย์ ทุกคนมี ซึ่งไฮยาเป็นสิ่งที่ช่วยอุ้มน้ำให้ผิว ซึ่งแบบเรายิ่งอายุเยอะ ไฮยาก็จะยิ่งน้อยลงนะคะ ผิวก็จะเกิดริ้วรอยได้ง่าย ซึ่ง ตัวนี้วิตามินซีคือมีไฮยาผสมมาแล้ว คือเราทาลงไปในผิวหน้าก็จะชุ่มชื้น ผิวมีน้ำมีนวล เติมเต็มริ้วรอยได้ดียิ่ง ทีนี้นะคะ ก็หัวใจของ วิซีอีกอย่างหนึ่งก็คือผลไม้ที่ทุกๆท่านคุ้นหู นั่นก็คือ อาเซราเชอรี่ ซึ่งมีวิตามินซี สูงตามธรรมชาติมากๆ เป็นฟอร์มที่แบบไม่ใช่เกิดจากการสังเคราะห์ แต่เกิดจาก natural เลยนะคะ คือธรรมชาติ ตัวนี้ก็จะอยู่ในเซรั่ม อยู่ในทรีทเมนต์ อยู่ในขวดนี้แล้ว ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็ถูกเก็บไว้ใน Activating Cap นะคะ ก็คือตัวฝานี่นะคะ ซึ่งเวลาเราใช้ก็ต้องแกะ ตัวจุกออกไปก่อนนะคะ แกะออกไปเลย หมุน เพราะว่าเวลาที่เราซื้อมาก็จะมีทั้ง ขวดที่เป็นทรีทเมนต์ขวดหนึ่ง Activating Cap แล้วก็เวลาเราใช้ก็จะเป็นฝาจุกฝาบิด ออกก่อนนะคะ ที่เป็นแท่งแก้วเนี่ย แล้วเราก็เอาตัวแคปมาใส่ที่ขวดนะคะ หมุนเข้าไปแล้วก็ใช้นิ้วกดปัก วิตามินซี ที่เป็นวิตามินซีสดและเข้มข้นสูง วิตามินบริสุทธิ์ ก็จะร่วงลงมา หลังจากนั้นเราก็เขย่าให้เข้ากันประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ พอเข้ากันแล้วก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน ก็จะมีฟองนิดนึงนะคะ โอเค พอเราผสมเสร็จแล้ววิธีการใช้ก็คือ เราก็จะทาเน้นไปที่ร่องแก้ม หางตา ริ้วรอยที่หน้าผากนะคะ แล้วก็ขยายนวดทาให้ทั่วบริเวณใบหน้ารวมทั้งคอด้วยก็ได้นะคะ เราจะรู้สึกเลยนะคะว่าเป็นวิตามินซีเข้มข้น ทาที่ผิวหน้าเราจะรู้สึกเบาสบายเพราะไม่มีน้ำมันนะคะ เบาผิวมาก เกลี่ยง่าย สบายผิวแบบเวอร์ๆเลยนะคะ ถ้าได้ทาผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นว้าวมาก นอกจากริ้วรอยเราจะลดลงแล้วนะคะ ผิวเราก็ยังจะเนียนขึ้นด้วย เพราะว่าตัววิตามินซีบริสุทธิ์เข้มข้นเนี่ยช่วยกระตุ้นคอลลาเจน ให้มีการ active สร้างขึ้นมาใหม่ เป็นการกระตุ้นเติมเต็ม เนื้อเยื่อ ขึ้นมานะคะ โดยเฉพาะพวกริ้วรอยจากการแสดงอารมณ์ โดยเฉพาะเวลาที่เราโกรธโมโห แล้วเราไปด่าแฟนอะไรเงี้ย <laughs> แล้วเวลาที่เราขมวดคิ้วอะไรอย่างเงี้ย หรือเวลาเราหัวเราะยิ้มกว้างก็จะเกิดริ้วรอยบนร่องแก้มนะคะ ใช่ไหม ตัวนี้ช่วยได้นะคะ ตัวนี้ช่วยได้ วิตามินซีช่วยได้ ของรักของฉันเลยค่ะตอนนี้ เพราะว่าช่วยในการรีแลกซ์คอลลาเจน แถมยังเติมเต็มทำให้ริ้วรอยเราลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ลดริ้วรอยในการแสดงอารมณ์ได้ด้วยนะคะ เราใช้เพียงแค่อาทิตย์เดียวรับประกันการเห็นผลเลยนะคะ ในส่วนของความนุ่มความเนียนความขาวความว้าวความปิ้ง แค่เจ็ดวันเท่านั้นเองเห็นผลเลย เพราะว่าเป็นวิตามินซีบริสุทธิ์เข้มข้น ทั้งสดทั้งเข้มข้นมากเลยนะคะ ข้อที่เลิศมากของเซรั่มวิตามินซีคือผสมสด ก่อนใช้ พอเราใช้ไปสักเดือนหนึ่งเราจะเห็นความอิ่มเอิบ ผิวฟู เด้ง ดูอ่อนเยาว์ดูเด็กลงนะคะ คล้ายๆการเติมเต็มผิวโดยการฉีดฟิลเลอร์นะคะ ถ้า เรา อยากรู้ว่าทาในขั้นตอนไหนก็คือถ้าเรามีเซรั่มหรือครีม อยู่แล้วก็คือ เราต้องทาวิตซีของเราเนี่ยก่อนเซรั่มหรือครีมนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีโทนเนอร์ที่เช็ดหน้านะคะ เราต้องใช้โทนเนอร์เช็ดไปก่อน แล้วค่อยตามด้วยวิตซีของเรา แล้วก็ค่อยลงครีม ต่อไปนะคะ เรามาดูในส่วนของราคานะคะ ราคา ราคาอาจจะค่อนข้างสูงเพราะเป็นแบบ advance ประสิทธิภาพสูง ราคาก็หลักพันนะคะ เป็นธรรมชาติ ของแบรนด์แบบพรีเมียมแบรนด์นะคะ ราคาเต็มก็คือ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ราคาสมาชิกเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาทนะคะ เท่านั้นเอง ใช้แล้วเห็นผลลัพธ์ดีมาก หน้าใสกิ๊กช่ำว้าว ก็ใช้หมดไปแล้วนะคะ ขวดหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็เห็นเลยว่าแบบวิตามินซีมีประสิทธิภาพสูงมาก หน้าก็ใสออกเห็นได้ชัดเลยทั้งๆที่แบบ เรา ออกพื้นที่ เยอะตากแดดตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังหน้าแบบ ใส ฉ่ำว้าวแบบ เวลาทาแป้งอะไรเงี้ยค่ะ ก็ติดง่ายด้วยนะคะ หน้าทาแป้งติดง่ายขึ้น คือ ไม่รู้จะ บอกยังไงคือประทับใจมาก คือหมดแล้วก็สั่งอีกเลยนะคะ อันนี้บอกเลย แม้กระทั่งพวกรอยแผลเป็นจากสิวอ่ะ ก็จางลง ผิวหน้าดูใสเด็กขึ้นนะคะ กิ๊กกักที่เคยมีกลับมาทักใหม่หมดเลย <laughs> ก็คือ วิตามินซีเนี่ยค่ะหลงรักมาก ไม่ใช้ไม่ได้แล้ว ใครไม่เคยใช้ต้องรีบไปลองนะคะสำหรับวันนี้ก้อยก็ จะ ขอพูดความประทับใจเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าก็ใช้เวลาล่วงเลยมาสักระยะแล้ว ถึงแม้จะเร็วแค่ไหน แต่ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ใครมีอะไรคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะคะ ใครมีความประทับใจอะไรก็มาแชร์ลิงกัน ก็สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย